จริงๆพิมพ์พูดกัน
สวัสดีค่ะดิฉันคือโฟโฟ และนี่คือรายการแค่เรินนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หมูกระทะริมน้ำค่ะ ขอเชิญต้อนรับแขกรับเชิญของดิฉันนะคะ ไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไวนะคะ ก็เป็น เอ่อ บัณฑิตเนาะ
เออ
วิทยาศาสตร์ เหมือนกันกับโฟนี่แหละค่ะรุ่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งนะคะจนถึงปัจจุบันก็ไม่ค่อยอยากจะเป็นเพื่อนกันแล้ว
ใช่ค่ะ อ้าวเหรอ
โชคร้ายเหลือเกินที่มารู้จักกันนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าการที่อีสองตัวนี้รู้จักกันเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของอะไร
ไม่ เขาเรียกว่าเวรกรรม ก็ ก็คือต้องชดใช้กรรมจนถึงทุกวันนี้นั่นเองอะ
ความล่มสลายของอารยธรรมกระเทย
ใช่ค่ะเป็นความวินาศสันตโรนะคะ
เออ
ของทุกทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นในรั้วมหาลัยทั้งหมดเลย
รวมถึงวันนี้ก็ด้วยเช่นกันที่
ใช่ค่ะ
เอ่อ ฆ่าชีวิตกุ้งไปกว่า หนึ่งร้อยล้านตัวแล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
อา
เฮ้ย
กับวันนี้มาอยู่กันที่
หมูกระทะริมน้ำใช่
หมูกระทะริมน้ำด้วยบรรยากาศเพลง
เราเราอยู่ลงก็คือลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
<laughs> ก็คงไม่เข้าใจ
เราอยู่กันที่ร้านกระทะหมูเอ่อหมูกระทะริมน้ำนะคะ แต่เรานั้นอยู่ใต้ต้นไทรค่ะ
<laughs>
เราไม่ได้อยู่ริมน้ำแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าที่ริมน้ำเนี่ยเต็มหมดเลย
ใช่
เออ คนก็ไปชม
ร้านนี้คนเยอะตลอด
คนเยอะตลอดขนาดวันนี้เนี่ยเป็นวันพุธ
คิดว่าเสียงมันจะเข้า
ไม่แคร์อยู่แล้วค่ะ แล้วยังไงคะ
<laughs>
เพราะว่าคลิปที่กูลงไปอยู่ คลิปที่กูลง YouTube ไปล่าสุดก็ไม่เข้า
ไม่ถึงเสียงนะคะ
<laughs> หมายถึง
สปอนเซอร์
เอ่อ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ไม่เข้าเข้าแต่
สปอนเซอร์ ไม่เข้า
เอ็มร้อยห้าสิบ ค่ะ ช่วงนี้
<chuckles> ฉลามนะคะ
ฉลาม
สามฝาสามารถสมัครช่อง
<laughs>
เอ่อ โฟ เอ่อ ช่องชื่ออะไรนะคะ
โฟโกนากะ
เนชั่น
บอก อือฮึ
ชื่อช่องว่า FOURKONAKA นะคะ ไปติดตามได
ก็ข้อเชิญผู้ชมทุกท่านนะคะ ซื้อฉลามสามขวดนะคะสามารถเอาฝาสามฝาไปแลกเป็นสมาชิกนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่อง FOURKONAKA ได้นะคะ
โฟโกนากะได้ แล้วก็เลขเก้าอี้ได้นะคะ
ค่ะ
ลากเข้ามา
แต่พวงมาลัยซื้อนอกนะคะซื้อนอก
นั่ง สนอกใช่ค่ะพร้อมกับรับฟังบทเพลงไอ้ยะเออเออเอย
<chuckles> นะคะ เป็นการขอบคุณสปอนเซอร์ <chuckles>
ใช
เดี๋ยว่เธอต้องไปใส่ท้ายคลิปแล้วขอบคุณสปอนเซอร์
เพลงแบบเพลงฉลามอ่ะต้องดื่มฉลามเอ้ยไอ้ยะเออเออเอยเออขอบคุณของศรีวิชัยค่ะ
เออ ขอบคุณสปอนเซอร์
เอกชัยศรีวิชัยจะว่าไปตรงนี้แสงลงพอดีเลย
ใช่
เออแสงลง
ทีมงานจัดไฟไว้ให้ดีมาก
ขอบคุณมากสำหรับทีมงานหมูกระทะริมน้ำนะคะประทับใจมาก เอาน้องโป๊ยังไม่กดอัดเลยนี่คะโอ้กดอัดแล้ว
อ้าว พูดไปตั้งนาน
แขกรับเชิญท่านต่อไปนะคะ ก็เป็นสาวสวยค่ะ
ค่ะ
สาวสวย
เดี๋ยวนี้ก็สวยแต่งตัวน่ารักทุกวันเลย
ใช่แต่งตัวน่ารักคนนี้น่าจะยังไม่เคยออกรายการเลยน่าจะเป็นน่าจะครั้งแรกนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ขอเชิญต้อนรับ
ต้อนรับค่ะ
น้องนินค่ะ
นินค่ะ เออได้ต้มอยู่ค่ะต้มอยู่
ปัจจุบันทำอะไรแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะก็
ไอ้ไว้ถือซิดำเนินรายการสิ
อ่าได้ได้ได้ค่ะอ้าวปัจจุบันทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ
ทำงานด้านการศึกษาค่ะ แต่ว่าเป็นบริษัทเอกชนค่ะ
ด้านการศึกษา
เป็นบัณฑิตแล้วค่ะครุศาสตร์
อ่านะฮะ
ชื่อนีนค่ะนอหนูสระอีรอเรือ
ทำงาน ชื่อนีนนะคะ เอ่อทำงานด้านการศึกษานี่รายละเอียดเป็นไงคะ ตีเด็กไหมคะหรือว่าเอา
ไม่ค่ะไม่ได้เจอเด็กค่ะ
ถุงดำคลุม
เป็น เป็น เป็นคนเบื้องหลังทำคลิปสอนว่าสั้น
เบื้องหลังทำคลิปสอนนะ
ว่าสั้นค่ะ
สามารถเอ่อโฆษณาเชิญชวนเด็กๆได้ใช้แอปอะไรได้คะ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ มันก็
ช่องนี้เป็น
ค่ะเอ็กซ์
จะมี
ดีค่ะ
ช่องนี้เป็น <laughs> ช่องนี้เป็นฟรีทีวีค่ะเดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้ไปออกช่อง
บลูอะไรอย่างเงี้ย
เอ็น บี ที ค่ะ
มันชื่อแอปว่า Start D ค่ะเป็นแอปพลิเคชันอารมณ์เหมือนกับว่าเรามี
สตาร์ทดีนะครับ
Netflix อยู่ในบ้านแต่ว่าเปลี่ยน
อืม
Netflix ทั้งหมดให้กลายเป็นเนื้อหาป สี่ ถึงมหก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีอยู่ เจ็ด วิชาด้วยกันนะคะ แล้วก็
ว้าว
จะมีให้ทดลองเรียนฟรีด้วย ก็เข้าไปลองเรียนกันได้ เพราะว่าตอนนี้คุณครูก็กำลังขยันขันแข็งทำคลิปให้ครบ
อ่า
เนื้อหาเทอมหนึ่งกันนี้ค่ะก็เพิ่งเปิดตัววันที่
อ๋อนะคะ
สิบแปด พฤษภาคมมาจนถึงตอนนี้ค่ะ
ค่ะก็เด็กๆที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะไปติดตามกันได้นะคะไปเรียนเรียนฟรีด้วยเนาะเออลองไป
ใช่ ใช่ค่ะเรียนฟรี
หาโอกาสดูนะจ๊ะเด็กๆไหนๆก็มีแอปต่างๆมาให้
สาระจังวะ
เสิร์ฟถึงที่ได้แล้วนะคะก็มีสาระนิดนึงนะคะ
ค่ะ สาระ ขอขอสาระอีกนิดนึงใช่ไหมคะ
สาระอีกนิดนึงเหรอคะ
สาระลังกาค่ะ
ถ้าการเมืองดีนะคะ จะไม่มีความเหลื่อมล้ำ <laughs> ที่มีบริษัทนี้ตั้งขึ้นมาเพราะการศึกษามันยังไม่ดีค่ะเพราะฉะนั้น
ถูกต้องอ่ะ
อ่า ในเมื่อคนไทยมาสร้างแอป ลดความเหลื่อมล้ำแล้ว ยังไงก็ให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
อ่า
แล้วถ้าวันหนึ่งที่ความเหลื่อมล้ำมันหมดไปเนี่ยน้องนีนก็ตกงานสิคะได้อย่างนี้
นั่นน่ะสิคะ นั่นน่ะสิคะ นั่นน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
เพื่อการศึกษาที่ยั่งยืน
เพื่อการศึกษาที่
เพื่อการศึกษาที่
ของนางใช่น้องนีนก็
ยั่งยืน
ยั่งยืน
ไปที่เอ่อพิธีกรหลักของเราค่ะ
พิธีกรหลักค่ะพิธีกรหลักเนี่ยหมายถึงว่าเป็นต้องดักหน้าดักหลังอย่างงี้ใช่ไหมคะพิธีกรหลัก
เนี่ยดักไว้นะคะ
จริงๆแขกรับเชิญอีกหนึ่งอ่าอีกหนึ่งท่านเนี่ยจริงๆคนเนี้ยมามาหลายครั้งแล้วนะคะในหลายครั้งก็คือเรียกได้ว่าทุก
ค่ะเอาหลายครั้งแล้ว
อี พีเลยดีกว่า
ทุกอีพี เลยนะคะติดตามตลอด
ทุก อีพี เลยดีกว่า ใช่นางเป็นนางเป็นแขก
ดาราหลัก
ดาราหลักของช่องใช่ขอเชิญต้อนรับน้องป๊อปค่ะ
เป็นดาราหลัก นะคะ เออ
อ่า
กล้องอาจจะไกลสักหน่อยนะคะ
ดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งนะคะ เราเจอกันทุกคลิปเลยค่ะ
ได้ไหมคะ ใช
อ่า <laughs> รอบนี้
่ อีพีที่หนึ่งลงลง YouTube แล้วนะไปติดตามได้นะ
เออ
search ว่าแค่แค่ อี พี หนึ่งนะ
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ดีใจค่ะ
เออกล้องสั่นเหลือเกินขอโทษด้วยนะคะ
กล้องสั่นเหลือเกินใช่เสียงอาจจะ
เป็นทีมงานมือใหม่นะคะ
ใช่เสียงอาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะแล้วก็มือมันลุกลิกลุกลิกเพราะว่า
<laughs> ก็อ่านซับด้านล่างเอาละกันนะคะ
ใช่ซึ่งกูไม่ใส่ค่ะ
เอาเหรอ
ซึ่งกูไม่ใส่แล้ว
อ่านปากเอาละกัน
อ่านป้าเอาก็แล้วกันฝากช่องหน่อยสิคะลาดาเออไม่ใช่แขกรับเชิญฝากช่องหน่อยสิคะ
ก็ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะติดตามชมในช่อง
เออ อ่า เออ อ่า
FOURKONAKA Channel นะคะ
ใช่ค่ะรายการอะไรคะ
รายการแค่เรินค่ะ
เลิศค่ะ
อ่า
เราแปลกันหน่อยดีกว่าไหมบางคนไม่เข้าใจ
อ๋อจริงเหรอฮะ
แฟนคลับถามกันมา
นี่ดูมาสาม อี พี แล้วยัง
ใช่แฟนคลับถามกันมาเยอะมากจริงๆไม่มีนะ
อ๋อ <laughs>
คือถามกันไปเยอะมากว่าแค่เรินเนี่ยแปลว่าอะไร
ได้ค่ะ คำว่า
จริง ๆ ต้องบอกก่อนว่าแรงบันดาลใจของช่องเนี่ยต้องมาจากพี่ฟาโรสต้องกราบกราบขอบคุณพี่ฟาโรสค่ะขอบคุณค่ะ
อา พี่ฟาโรสนะคะก็ขอบคุณค่ะ ต้องกลับมือเดียวด้วยนะ
เออขอบคุณเดียว
<chuckles>
แปลว่า
เพราะอีกมือหนึ่งถือกล้องเออถือหน่อยค่ะถือหน่อยอาได้ค่ะ
ไม่ถือ ถือถือหน่อยค่ะถือหน่อยค่ะ อยากกราบพี่ฟาโรสขอบคุณค่ะ
เออ
พี่ฟาโรสนะคะว่าเป็นแรงบันดาลใจดีกว่าไม่ได้ก๊อปปี้ใดๆนะเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยอยากทำช่อง
เออ ใช่ค่ะ
YouTube ของเราเอง อืม
ค่ะ
แล้วรายการของพี่ฟาโรสชื่อว่ารายการ
ไกลบ้าน
ไกลบ้าน เราก็รู้สึกว่า เออ คนอย่างดิฉันคงจะไม่มีปัญญาไปเที่ยว
<chuckles> ไปเที่ยวต่างประเทศใดๆเหมือนพี่ฟาเออ
ต่างประเทศเหมือนกับพี่ฟาโรสเออก็รู้สึกว่าเราควรจะทำรายการที่แบบอยู่ใกล้บ้านดีกว่า
อา
แล้วก็อยากจะให้
ค่ะ
relate กับความเป็นใต้ของเราด้วย
ได้ค่ะ
จาก ไกลบ้านกลายเป็นใกล้บ้าน ใกล้บ้านกลายเป็นแค่เรินนั่นเอง
แค่เรินนะคะ
เพราะว่าแค่แปลว่า
ใกล้ๆ
ใกล้แล้วเรินก็แปลว่าบ้านในภาษาใต้นั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนดีกว่านะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะด่าได้แต่อย่าแรงแกงได้แต่อย่าหนักนะคะ
ค่ะ นะคะลากันไปก่อน ค่ะ <chuckles>
สำหรับวันนี้โฟโฟและ
และไว้นะคะ
ก็ต้องขอลาไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราเจอกันใหม่ค่ะ
เราหลายคนเขาถามเรื่องฉลามนี่เนาะก็ตอบอย่างเพราะๆฟังแล้วสบายใจคนที่สู้ชีวิต คนที่พิชิตงานมาหนักเบาไม่หวั่นฉลามอยู่คู่ใจ